สวัสดีค่ะทุกคน งานเข้าอีกแล้ว เช้านี้นะ เช้าวันที่สิบเอ็ด ซึ่งอีกไม่กี่วันเราก็จะเดินทางเข้าเมืองนะคะ พาน้องแฝดไปร่วมงานช้าง งานประจำปีของจังหวัดของเรานะคะ ก็ นี่ก็สิบเอ็ดละนะ แต่ว่าน้องก็เหมือนมีอาการจะถ่ายท้องนะคะ ไม่สบาย อันนี้เป็นเพิ่งถ่ายออกมาเมื่อกี้นะคะ น่าจะเป็นการถ่ายท้องประจำปีของเขานะ เพราะว่ามีพยาธิด้วย พยาธิเยอะมากทุกคน อันนั้นเป็นกองที่เจ๊ใหม่เขาเก็บตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ แล้วก็ อันนี้เพิ่งถ่ายออกมาเมื่อกี้นะคะ ต้องขออภัยทุกท่านนะคะ พยาธิเยอะมากค่ะ พยาธิเยอะมาก กำลังมีอาการเมื่อคืนนะคะ น้องถ่ายออกมา ก็น่าจะเป็นช่วงดึกๆนะคะ ว่าเช้ามาก็คืออึน้องก็คือเละเละเกือบทุกกอง ตอนนี้เจ๊ใหม่ก็กำลังไปเอาต้น ต้นกล้วยมาให้กินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวงดอันนี้ก่อน เดี๋ยวงดหญ้า หญ้าอ่อน งดหญ้าแป๊บนึง งดหญ้าอ่อน งดอ้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวต้นกล้วยมาให้กิน ต้นกล้วยนี่จะมีกากใย เอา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 ต้นกล้วยนี่จะมีกากใยนะ เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยอาการน้องก็คือ ตอนที่น้องแป๋วเก็บขยะอยู่ก็เหมือนมีอาการปวดบิดร่วมด้วยนะคะ ก่อนที่น้องจะอึก้อนนั้นออกมา ก็คือน้อง น้องย่อขาลง น้องย่อขาลง แล้วก็คือมันบ่งบอกว่าน้องปวดท้องนะ ไม่สบายในท้องด้านในนะคะ แล้วก็มีน้ำตาไหลนิดหน่อย บ่งบอกว่ามีอาการเจ็บที่ท้องนะคะ แล้วก็พอน้องถ่ายอึก้อนนั้นออกมาก็เหมือนเริ่มมีอาการดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวอันนี้เบื้องต้นก็คือ เอาต้นกล้วยให้น้องกินก่อนนะคะ หญ้าอ่อนเหมือนพี่เฟดนะ หญ้ามัดแบบนี้ก็เอาไปก่อนนะคะ ยังไม่กล้าให้น้องกิน เอาไว้ให้หายดีแล้วค่อยกินเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่จะไปตัดไม้นะคะ ที่ด้านในป่ามาให้ ตอนนี้ก็ภาวนาขอแค่น้องหาย หายให้ทันก่อนที่พี่แฝดจะเดินทางเข้าเมืองนะคะ อาการตอนนี้น้องกินได้ปกตินะคะ น้องกินน้องอะไรได้ปกติ เพียงแค่ว่าน้องมีอาการถ่ายเหลว แล้วก็เหมือนจะมีปวดบิดร่วมด้วยนะคะ คือ คือน้องปวดบิดก่อนช่วงที่น้องจะปวดอึนะคะ เดี๋ยวเราตอนนี้เจ๊ใหม่กำลังไป ไปตัดไม้นะคะ กำลังจะไปตัดไม้ เดี๋ยวน้องแป๋วดูอาการน้องไข่มุกอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อเกลือแร่มาด้วยนะคะ แล้วก็จะแจ้งหมอนะคะ สายๆจะแจ้งคุณหมอให้เข้ามาดูนะคะ เผื่อ จะได้ยาหรือจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ แต่ส่วนมากก็ อาการที่ ไข่มุกเป็นหรือโดยทั่วไปอะนะคะ ท้องเสียคุณหมอก็ อยากจะให้ถ่ายออกมาให้หมดเลยนะคะ ถ้าเรากินยาถ่านยาดำอะ ก็คือมันจะไปกลั้นเอาไว้นะคะ ก็พยายามให้กินน้ำเกลือแร่เยอะๆนะคะ ก็ประมาณนี้อาการ การรักษาเบื้องต้นนะคะ เกลือแร่เหลืออยู่เดี๋ยวให้น้องเขากิน กินต้นกล้วยไปก่อนนะคะ ก็มีอาการคล้ายๆเหมือน ซึมๆนิดหน่อย ซึมนี่คือเพราะว่าน้องเขา รู้สึกไม่สบายท้องนะคะ ไม่สบายท้องก็เลย มันก็เหมือนคนแหละนะคะ เวลาที่ ป่วยๆรู้สึกไม่สบายท้อง ไม่สบายตามร่าง อ่า ร่างกายนะคะ ก็ จะไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าการกินการอะไรนี่คือปกติทุกอย่างนะคะ พี่แฝดก็จะเข้าเมืองด้วยนุ้ยเอ้ย หน้าตายังไม่สดชื่นนะคะ อุณหภูมิร่างกายตอนนี้นะคะ จับดูก็ยังโอเคอยู่นะคะ ยังไม่เย็นมาก นะ ยังไม่เย็นมากนะคะ แต่ก็มีเย็นอยู่หน่อยๆ แต่ยังไม่เย็นมากเท่าไหร่ แต่ว่าพยาธินี้ถ่ายออกมาได้เยอะมากค่ะทุกคน เป็นการถ่ายท้องนะคะ ปกตินะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องเปียวจะให้คุณหมอเข้ามาดูอาการอีกทีเนาะนะคะ กินได้ค่ะ ตอนแรกถามเจ๊ใหม่ว่า กินต้นกล้วยอ่ะ แล้วมันยิ่งไม่มีน้ำเพิ่มเข้าไปใหญ่หรือเปล่า เจ๊ใหม่บอกว่าต้นกล้วยคือมีกาก มีกากอาหาร มีกากใยเยอะนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับช้างท้องเสียก็กินได้ แต่ว่ากินได้ในปริมาณที่ไม่ได้มาไม่ได้กินเยอะนะคะ เดี๋ยวเจ๊ใหม่เขาตัดไม้มาให้ เดี๋ยวยังไงน้องแป๋วอัปเดตอาการ น้องอีกครั้งเนาะนะคะ ก็กังวล กังวลตรงที่พี่อาจจะเดินทางเข้าเมือง ส่วนน้องก็กำลังจะไม่สบายนะ ความจริงก็อีกวันสองวันนี้แหละนะคะ เราจะได้เดินทางเข้าเมืองแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นพยาธิออกมา เยอะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ คือ เร่งขับพยาธิออกมาให้หมดนี่ก็ดีมากเลยนะคะ โอเคเนาะนะคะ เดี๋ยวมาติดตามอัปเดตอาการน้องไข่มุกอีกครั้งนะคะ